ทุกคนครับ โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้าน หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะนำ Product ที่มีคุณภาพอย่างเช่นผงกล้วยน้ำว้าดิบแม่ตีบหลวงนะครับ มาช่วยแก้ปัญหาให้กับหลายๆท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการกรดไหลย้อน แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้ในกระเพาะนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องโอ๊ตต้องบอกว่าหลายๆท่านก็คงจะต้องมีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับประทานอาหารด้วย แล้วก็ควบคู่กับการควบคุมอาหารบ้าง รวมถึงการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งตรงนี้จะช่วยทำให้ผลในการรักษาเนี่ยช่วยได้ขึ้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผงกล้วยน้ำว้าดิบแม่ตีบหลวงเองก็เป็น Product ที่ถือว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนอย่างเต็มรูปแบบ และที่สำคัญนะครับ ยังเป็น Product ที่ผลิตแบบออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโอ๊ตเองก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบปัญหานะครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณทางทีมแม่ตีบหลวงด้วยนะครับ ที่ได้นำ Product ดีๆแบบนี้นะครับ มาให้โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้าน ได้นำมาใช้แล้วก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการกรดไหลย้อนนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับที่มีโอกาสได้ inbox มาสอบถามในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ หรือ ไลน์ Official ของโอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ก็หวังว่าผงกล้วยน้ำว้าดิบแม่ตีบหลวงนะครับ จะไปช่วยแก้ปัญหาครับให้กับอีกหลายๆท่านที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการกรดไหลย้อนอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวโอ๊ตมีโอกาสมาเล่าเรื่องราวดีๆประสบการณ์ดีๆแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของผงกล้วยน้ำว้าดิบแม่ตีบหลวงนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าโอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้าน จะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังอีกนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าทุกท่านจะรักษาสุขภาพกัน แล้วก็ควบคู่กับการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับในการทาน แล้วก็มีวินัยสักนิดหนึ่งนะครับ และก็ถ้าเกิดจะดีมากถ้าเกิดหลายๆท่านได้ออกกำลังกายนะครับ ควบคู่กันไป เจอกันอีกในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ